นะคะอ่ะรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะ ทุกคนขาจากที่หนูสังเกตมานะคะ7น่าจะออกทุกงวดเลยนะคะ แต่สิ่งที่หนูไปแก้บนและหนูขอเนี่ยคุณแม่นะคะ หนูขอรัฐบาลไทยเนี่ยคุณแม่เชื่อไหมว่าหนูได้7อีกแล้ว นะคะ หนูได้7อีกแล้วจริง ๆ ค่ะนะคะ ถ้าจะฟัน7ก็เดี๋ยวก็หาว่าเอาเลขแบบดัง ๆ มานู่นนี่นั่น หรือเอาเลขที่มันไหลตลอดมาเอามาฟันนะคะหนูจะไม่ฟัน7ดีกว่า และหนูก็จะไม่ฟันดีกว่าทุกคนค่ะหนูขออนุญาตไม่ฟันนะคะอันทุกคนค่ะ add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดหรือยังนะคะใคร add แล้วเดี๋ยวหนูจะถามเลขบัญชีนะสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราขอบอกรัฐบาลไทยก่อนนะคะ ดูให้ก่อนดี นะคะ add ไลน์รอไว้เลยนะแม่นะ2,900 คนดูสวัสดีค่ะนะคะ เมื่อกี้เท่าไหร่
1576 1626นะ ใช่ไหม อืมถูก อืมสอง เดี๋ยวแป๊บนึง
นะคะเดี๋ยว add ไลน์รอไว้เลยนะแม่นะสวัสดี 3,000 คนดูค่ะสวัสดีค่ะรัฐบาลไทยงวดนี้เดี๋ยวหนูบอกตัวชอบก่อนนะคะทุกคนค่ะ 3,000 คนหนูบอกตัวชอบเลยนะคะ 3,000 ท่านเดี๋ยวหนูบอกตัวชอบเลยค่ะโอเคไหมงวดที่แล้วนะคะชอบ25กับ27เนาะแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นความชอบของหนูนะคะว่า หนูชอบแล้วมันไปตรงแล้วมันแบบเหมือนเป็นดวงเรากำลังขึ้นใช่ไหมคะคุณแม่คะเหมือนเป็นดวงเรานะคะที่แบบว่าเราบอกอันไหนไปมันก็ออกตัวนั้นเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เด่น7อะ
อืม
หวยออกวันจันทร์เด่น7อะแม่คิดดูสิหวยออกวันจันทร์เด่น7คุณแม่ว่ามี7ไหมใครบอกมีใครคิดว่ามีพิมพ์คำว่ามีขึ้นมาให้หนูหน่อยค่ะชอบค่ะน้องบอลขอให้ปังค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะ 4,100 ท่านคุณแม่ขาใครชอบ7บ้างงวดเนี้ยเด่น7อะแม่ วันจันทร์เด่น7อะ7มาไหมแม่คุณแม่แต่หนูจะบอกเดี๋ยวหนูจะบอกอีกแป๊บนึงก่อนว่า7จะคู่กับ7อะไรจะสวย คุณแม่ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นนะ ฝาก add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดก่อนนะคะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนเดี๋ยวหนูแจกให้คนละ300 บาทคุณแม่ขาใครชอบ7บ้างงวดนี้ใครชอบ7บ้างคุณแม่หนูชอบ ถามว่าชอบ7ไหมเดี๋ยวเขาก็หาว่าหนูเอาเลขดังๆมาออกเอาเลขดังๆมาบอกนะคะแต่รัฐบาลไทยนะคะทุกคนขาหนูย้ำไว้ก่อนเลยนะคะว่าหนูลงใน TikTok นะคะตั้งแต่วันที่20นะคะตั้งแต่ที่ยังไม่มีใครให้นะคะตั้งแต่วันที่20ค่ะทุกคนค่ะช่วยกันกดแชร์คนละ3แชร์ได้ไหมคะหนูขอคนละ3แชร์ลงกลุ่มแนวทางใครไม่มีกลุ่มแนวทางแชร์ลงหน้าเฟซให้หนูหน่อยนะขอบพระคุณมากๆค่ะ กดไลค์กดหัวใจขึ้นมารัวๆเลยนะคะทุกคนขาใครไม่ชอบไม่เป็นไรนะคุณแม่นะใครไม่ชอบหนูไม่เป็นไรนะคะแต่ขอให้รู้ไว้ว่าหนูนะคะรักทุกคนนะคะไม่ว่าคนที่เกลียดหนูหรืออะไรหนูก็แล้วแต่นะคะหนูถูกสอนมาว่าหนูนะคะใครที่เกลียดเราไม่จำเป็นต้องเกลียดตอบนะคะยิ้มกับปัญหาทุกอย่างนะคะยิ้มกับทุกคนนะคะที่เขาไม่ชอบเราดีกว่านะคะทุกคนคะหนูไม่เคยด่าใครเลยนะคะแต่มีครั้งเดียวที่หนูด่าและหนูร้องไห้เมื่อวานหรือวันก่อนนะที่เอาปู่หนูไปด่านะคะนั้นหนูร้องไห้จริงนะคะหนูแบบ ทนไม่ไหวจริงๆอันนั้นหนูถึงด่านะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มาร้องไห้ด้วยมาออกมาด้วยความสงสารปู่ด้วยความเมตตานะคะหรือว่าด้วยความศรัทธาของเราเองนะคะนั่นแหละคือหนูร้องไห้ตรงนั้นนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะอันทุกคนค่ะ ใครชอบ7อะไรลองพิมพ์ขึ้นมาหน่อยชอบ72มากค่ะ72จะออกซ้ำเหรอแม่72จะออกซ้ำไหมแต่หนูคิดว่านะคะถ้าไม่มีอะไรผิดถ้าติดเบิ้ลนะคะทุกคนขาฟังหนูนะถ้าจะให้ติดเบิ้ลหนูให้ไปที่11ค่ะรัฐบาลไทยงวดนี้ถ้าติดเบิ้ลเบิ้ลไม่ออกมากี่งวดละขอดูรัฐบาลไทยย้อนหลังได้ไหม พิมพ์หน่อยว่ารัฐบาลไทยย้อนหลังออกอะไรบ้างอยากรู้ว่าเบิ้ลไม่มากี่งวดแล้วถ้าครบ7งวดปุ๊บมีเบิ้ลทันที ถ้าครบ7งวดเมื่อไหร่มีเบิ้ลทันที add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดก่อนนะคะเจ๊บอลให้ตั้งแต่วันที่20แล้วจ้านะคะวิ ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดี 4,600 คนดูค่ะทุกคนค่ะ 4,600 คนดูเนี่ยฝากแชร์คนละ3แชร์ได้ไหมคะกดไลค์กดหัวใจขึ้นมาให้หนูหน่อยนะคะทุกคนกดไลค์กดหัวใจขึ้นมาหน่อยรักเจ๊บอลมากค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกคนที่รักหนูนะคะใครชอบ7อะไรพิมพ์ขึ้นมาหน่อยค่ะชอบ7667มากจ้านะคะเดี๋ยวหนูดูสักครู่นะคะหวยออกย้อนหลังนะคะทุกคนค่ะหนูอยากรู้ว่า เบิ้ลกี่งวดแล้วนะคะที่ไม่ออกสักครู่นะคะ เบิ้ลกี่งวดแล้วที่ไม่ออก เกิน7ติดเบิ้ลเลยค่ะทุกคนค่ะติดเบิ้ลไป100ค่ะ ติดเบิ้ลไป100ค่ะทุกคนค่ะย้ำก่อนนะคะว่าใครที่ยังไม่มีที่ซื้อที่แทงลิงก์ที่ปักหมุดรับรัฐบาลไทยไม่มีอั้นค่ะย้ำก่อนนะคะถ้ามาจากเจ๊บอลเนี่ยไม่มีอั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ฟาดเลยค่ะแม่ฟาดเลยลิงก์ที่ปักหมุดไป ดูแป๊บค่ะ วันที่ไหนแป๊บนึงนะพฤศจิกา อุ๊ย แป๊บนึงนะพฤศจิกา1พฤศจิกางวดที่แล้วงวดที่ผ่านมา งวดของปีที่แล้ว404แล้วก็40 4004เด้งบนล่าง2,000 กิโลหรือว่า1,500นะ
1,500 1,500 20,000 2,000อีกได้หมื่น
ฝาก add ไลน์หน่อยค่ะ 4,900 คนดูสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า ใครอยากวิ่งอยากลอยนะคะ7
ระวังระวัง
ใครอยากวิ่งอยากลอยฟัน7ค่ะงวดนี้ ใครชอบตามนะหรือว่า กลัวโดนดราม่าจังเลยคุณแม่หนูกลัวโดนดราม่านะว่าเอาเลขดังๆมาออกหนูขอไม่พูดได้ไหม อุ๊ย คุณ
อีหยัง ทำไม
แป๊บหนึ่งหนูเอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคนขาฟังหนูนะ ไม่เอา7ละ
อืม
ไม่ฟัน7ละเดี๋ยวโดนดราม่าว่า เรียกลุงเรียกดังนะคะแต่ฟันที่เลข3ค่ะพิมพ์ขึ้นมา รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1พฤศจิกา2564ขอฟันที่เลข3ค่ะพิมพ์ขึ้นมาค่ะ ขอฟันที่เลข3ค่ะสวัสดี 5,100 คนดูนะคะสวัสดีค่ะอุ้ยคนดู 5,000 แล้วว่าเลิศ <laughs> เลิศค่ะคุณแม่อ่ะคุณแม่ค่ะ ทุกคนฟังหนูนะคะฟัน3พิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะ 5,400 คนดูสวัสดีค่ะฟัน3ค่ะทุกคน ฟัน3ฟัน3อุ้ยทำไมสึก <coughs> เฟิร์นขอน้ำหน่อย มีใครชอบไหมใครไม่ชอบ3ไป7ก็ได้นะไม่ว่ากันนะคะไม่ว่ากันนะเพราะว่าจริงๆแล้วหนูก็อยากฟัน7เพราะมันมี7อะแม่นะคะหวยออกวันจันทร์มี7รักน้องบอลมากค่ะขอบพระคุณพี่เมมินค่ะชอบค่ะน่ารักขอบพระคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกความชมนะคะขอบคุณทุกคำชมขอบคุณทุกคำติชมทุกอย่างเลยนะคะหนูจะนำไปปรับเปลี่ยนและแก้ไขนะคะทุกคนค่ะขอบคุณค่ะนะคะอ่ะอะไรที่มันไม่ดีที่หนูออกจากปากหนูไปหนูขอโทษขออภัยนะคะอ่ะทุกคนค่ะฟัน3งวดนี้ชอบ นะคะชอบส่วนตัวนะคะทุกคนค่ะ73กับ78เพิ่มเพื่อนลิงก์ที่ปักหมุดก่อนนะคะ 5,400 คนดูจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนูเลยด่วนนะเดี๋ยวหนูจะแจกแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวหนูจะเริ่มแจก3คนละ300แล้วนะทุกคนค่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 2564 ชอบ73กับ78 3ตัวพร้อมหรือยังใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาค่ะใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมานะคะฝากกดไลค์ลิงก์ที่ปักหมุดแล้วฝาก กดไลค์คลิปวิดีโอหนูนะคะทุกคนค่ะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดหนูแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะอย่าลืมกดแชร์คนละ3แชร์ทุกคนค่ะใครพร้อมแคปแล้วใคร พร้อมฟัง3ตัวเม็ดเดียวแล้วพิมพ์คำว่า พร้อมขึ้นมาค่ะ
62 คน
นะคะ add ไลน์หน่อยนะแม่นะ add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดหน่อยนะคะขอบคุณมากๆค่ะนะคะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนูหน่อยนะคะถูกใจมากค่ะ73กับ78เอ๊ะแม่อย่าพึ่งนะคะมันเป็นเลขที่หนูไปแก้บนตั้งแต่วันที่20นะคะทุกคนขาแต่หนูให้ใน TikTok วันที่20เลยนะคะแล้วใน TikTok นะคะช่องไบทีวีขอบพระคุณมากๆนะคะที่นำเสนอข่าวหนูนะคะลงเว็บนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะและ ช่องต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะช่องต่างๆที่หนูยังไม่เห็นเห็นก็ตามไม่เห็นก็ตามนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะที่นำเสนอข่าวหนูนะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะหนูก็ไม่ได้บอกให้ทุกคนงมงายในเรื่องนี้นะคะให้ทุกคนนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยอาจจะหมดแล้วนะคะวันนี้หนูมาช้านิดนึงนะคะทุกคนค่ะแต่ไม่เป็นไรใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมค่ะกดไลค์ขึ้นมาขอหัวใจและกดไลค์ขึ้นมารัวๆจ้ะคุณแม่ กดไลค์และถูกใจขึ้นมารัวๆให้หนูเลยนะคะฝาก add ไลน์หน่อยคุณแม่ขาจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนูหน่อยนะขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะทุกคนค่ะตอนนี้คน ฝากกดติดตามด้วยฮานอยหนูก็ปังนะหนูจะบอกฮานอยหนูก็ใช่ย่อยนะแม่นะ อ่ะช่วยกันกดไลค์กดถูกใจขึ้นมาให้หนูหน่อยได้ไหมคะและกดหน้าวาวขึ้นมาให้หนูหน่อยค่ะทุกคนค่ะโอเคไหมนะคะฝากไปติดตามดูก่อนนะคะยังไม่มั่นใจในตัวหนูไม่เป็นไรนะคะทุกคนค่ะบางคนอาจจะเข้าเพิ่งมาเห็นหนูใหม่นะคะ บางคนเพิ่งจะเห็นหนูนะคะแต่ก็ฝากติดตามฝากดูเป็นแนวทางไปก่อนถ้ายังไม่พร้อมและยังไม่มั่นใจในตัวหนูนะคะก็ให้ดูเป็นแนวทางไปก่อนว่าหนูจะเป็นยังไง ฝั่งนู้นเป็นยังไงตรงนี้เป็นยังไงนู่นนี่นั่นเป็นยังไงนะคะหนูนิสัยเป็นยังไงนะคะบางคนอาจจะยังไม่ชอบหนูบางคนอาจจะเพิ่งเห็นหนูครั้งแรกแต่บางคนอาจจะติดตามหนูมานานแล้วรักหนูมากๆอะไรก็ขอบพระคุณมากๆนะคะก็ฝากดูฝากติดตามก่อนนะคุณแม่นะอ่ะใครพร้อมแล้วบ้างคะพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาเลยกดไลค์กดถูกใจขึ้นมารัวๆเลยจ้ะ กดไลค์กดถูกใจขึ้นมารัวๆค่ะขอ 5,000 ไลค์นะคุณแม่นะฝาก add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดนิดนึงนะคะใครอะ
น้องเจ
ใคร add ไลน์นะคะทุกคนค่ะวันนี้ได้คนละ300เลยนะคะเดี๋ยวหนูจะสุ่มแจกเลยนะคะอ่ะทุกคน กดไลค์กดถูกใจขึ้นมาเลยนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะทุกคนค่ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 2564นะคะ3ตัวได้แก่8 7แล้วก็3ค่ะ2ตัวเน้นๆอยู่ที่73และ78พิมพ์ขึ้นมาค่ะ ช่างมันสิไม่เป็นไร
ไม่ให้นางเข้ามาดูไง
อ่ะ add ไลน์ก่อนนะคะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดและกดเพิ่มเพื่อนใครได้ยินแล้ว ใครได้ยินแล้วบ้าง รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 2564 เลขที่ออก ตูดตูดตูด 911 873
เอา11กูไว้ตรงหน้าสินะ จ้า
สองตัวล่างอะเลขท้าย2ตัวงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 2564 เลขที่ออก 1 1 สองตัวล่างอ่ะเข้าไปแล้ว1อะไรเนาะเนาะ feel นะเป็น feel นะคะ อ่ะ รางวัลที่1งวดประจำวันที่1พฤศจิกายนพุทธศักราช2564เลขที่ออก 999 873อ้าวคุณแม่999 873รางวัลข้างเคียง รางวัลที่1เลขที่ออก999 872 999 874คุณแม่เอาสินะคะออกเองถ้าออกผลเองได้เลยไม่ได้ออกเลยนะ873นะคะออกเลยค่ะ873งวดนี้ทุกคนขาย้ำก่อนนะคะว่าเน้นที่73และ78หนูชอบมากๆคือ73กับ78 83ติดไว้ด้วย83อาจจะมา3งวดติดก็เป็นไปได้คุณแม่ขาไม่มีอะไรแน่นอน00ถึง99มีสิทธิ์ออกได้หมดนะคะ00ถึง99มีสิทธิ์ออกได้หมดและ83ออก3งวดติดก็เป็นไปได้นะคะไม่มีใครกล้าให้83เชื่อไหมมีอีบอลให้ เพราะฉะนั้นอีบอลเนี่ยเป็นคนที่ได้เลขนี้มา หนูก็เอาตามที่หลวงพ่อโสธรให้นะคะทุกคนขาหนูให้ตามที่หนูได้มาแค่นั้นเองนะคะไม่มีใครให้หรอก83งวดนี้มีอีบอลบ้าบออยู่คนเดียวนะคะอีบอลบ้าบออยู่คนเดียวให้ค่ะทุกคนขา873 87 83แล้วก็73แต่ชอบ78กับ73แค่นั้นเอง ใคร add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดแล้วพิมพ์คำว่า add แล้วตามด้วยหมายเลขบัญชีขึ้นมาเลยจ้า เฟิร์นมาเดี๋ยวให้คนละ300ก่อน
โอเค
นี่นะ873นะคะจบนะจบนะคะทุกคนขาสิ้นสุดการรอคอยของเจ๊บอลนะคะสิ้นสุดการรอคอยค่ะ นะคะขอบพระคุณด้วยค่ะ